สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ฝนอยู่กับคุณปลั๊กนะคะที่พลีโน่-ดอนเมือง เป็นลูกค้าที่มาปู SPC วันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณปลั๊กพาชมบ้านหน่อยค่ะ
ก็ บ้านเปลี่ยนอารมณ์ไปเลยนะครับจากเดิมที่ สัมผัสที่พื้นเนี่ยครับมันก็จะรู้สึก ไม่ค่อยสบายเท้าอัน
พื้นเดิมเป็นพื้นแกรนิโต้เนาะ
อ่าครับ
ค่ะพื้นเดิมเป็นพื้นแกรนิโต้แล้วผมจะบอกว่าพื้นเดิมของคุณปลั๊กเนี่ยบ้านยังดียังสวยอยู่นะคะแต่เหตุผลที่อยากจะเปลี่ยนเป็น SPC นี่เพราะอะไรคะ
ก็ ยาแนวอะครับมันเริ่มเป็นสีดำมันก็เริ่มสกปรกแล้วแล้วก็
คราบสีดำ
ส่วนตัวครับ ไปเห็นของเพื่อนบ้านที่เป็นลูกค้าของคุณมะตูมอยู่เหมือนเขา
อ๋อบ้านคุณมะตูม
บ้านคุณมะตูมเป็นลูกค้าของคุณฝนอยู่
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับก็โดนคุณมะตูมป้ายยานะครับก็เลย
บอกต่อ <laughs> ต้อง ขอบคุณคุณมะตูมด้วยนะคะ
จัดไปครับก็ถูกใจครับสวยถูกใจ
ก็เป็นสีเดียวกันอันนี้เขาเรียกสี teak นะคะคุณผู้ชม teak timber ก็เป็นลายเดียวกันกับของคุณมะตูมเลยก็
ครับ
ทำได้สวยค่ะคุณผู้ชมเก็บขอบเก็บอะไรวันนี้ก็งานก็ถือว่าเนี้ยพอสมควรถามว่าทำไมถึงเลือกทีมของคิดเรื่องบ้านเข้ามาทำให้ค่ะ
ก็ได้ไปดูใน TikTok นะครับดูรีวิวอะไรหลายๆอย่างก็คิดว่าโอเคคุณฝนเนี่ยให้ข้อมูลดีนะครับแล้วก็ดูแลเป็นมืออาชีพ นะครับก็จบที่คุณฝนเลย
ค่ะก็ต้องขอบพระคุณทางคุณปลั๊กมากนะคะแล้วก็ฝากไปถึงคุณมะตูมด้วยนะคะลูกค้าที่ต่อจากคุณมะตูมนะคะคุณปลั๊กแล้วก็มีอีกหลังหนึ่งที่ต่อจากคุณมะตูมอีกชื่อคุณเล็กนะคะที่กำลังจะติดตั้งกันวันนี้ก็
นะครับ ขอบคุณครับ
ฝนพามาดูบ้านสวยๆนะคะบ้านของคุณปลั๊กอีกอันนึงคุณผู้ชมฝากทิ้งท้ายนิดนึงคุณปลั๊กนะคะเป็นตัวแทนประกันนะคะใครที่อยากหา นายหน้าประกันที่มีตัวตนแล้วก็สามารถที่จะติดต่อและให้ข้อมูลที่ดีได้นะคะก็สามารถติดต่อที่คุณปลั๊กได้เลยที่เพจไหนคะคุณปลั๊ก
ได้เลยครับ เป็นเพจประกันออนไลน์นะครับ by ปักเอ็มนะครับก็สามารถเข้ามาปรึกษาก่อนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการวางแผนภาษีนะครับในเรื่องของเงินออมหรือประกันสุขภาพนะครับก็ยินดีให้คำปรึกษา
ค่ะใครอยากได้นายประกันนะคะที่มีตัวตนจริงๆแล้วก็สามารถให้คำปรึกษาดีๆได้ฝนจะปักหมุดพิกัดเพจนะคะไว้ตรงด้านล่างนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นเป็นจอให้ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อคุณปลั๊กได้เลยค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณปลั๊กมากๆค่ะที่พามาชมบ้านแล้วก็ให้ความไว้วางใจให้ฝนมาดูแลตัวพื้นกระเบื้องยาง SPC ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ